สวัสดีค่ะหนูชื่อเอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุเก้าขวบค่ะ
หนูชื่อคริสตัลอายุหกขวบค่ะ
วันนี้เราจะมาปั้นดินญี่ปุ่นค่ะ
หรือดิน เยื่อกระดาษค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั้นนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์คือดินญี่ปุ่นหรือดินเยื่อกระดาษนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การปั้นนะคะ เช่นไม้บรรทัดกรรไกร แล้วก็ที่โรนะคะ แล้วอย่างแรกเราก็จะปั้นนะคะ กฎเกณฑ์วิธีก็คือ ถ้าสมมุติเราดึงยิมดึงดินญี่ปุ่นนะคะ ออกมา เราที่เราไม่ได้ใช้ เราใช้อีกส่วนหนึ่งอยู่ เราก็ต้องมีถุงซิปอีกอันนึง เอาไว้เก็บ เก็บไว้เพื่อดินจะได้ไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันเลย ของหนูก็จะปั้นรูปอุ๋งอุ๋งก็ต้องดูรูปแบบนะคะ นี่ที่หนูกำลังปั้นอยู่ก็ต้องปั้นไอตัวฐานก่อน ถ้าสมมติจะทำเป็นแม่น้ำเราก็ต้องกดกดลงไปค่ะ แล้วก็ทำก้อนหิน แต่ถ้าสมมติน้ำใช้แทนอะไรบ้าง
ใช้แทนกาวค่ะ
แล้วก็ใช้ทำให้เรียบได้นะคะ แล้วถ้าสมมติมันแห้งเสร็จเราก็สามารถพ่นพ่นเอ่อทาสีน้ำได้เลยนะคะ แล้วพอทาสีน้ำให้แห้งเสร็จ แต่ต้องรอให้แห้งก่อนถึงจะทาสีน้ำได้ แล้วก็พอสีน้ำแห้งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะสามารถพ่นสเปรย์ให้มันดูเรียบได้
ขอสเปรย์พ่น
หนูก็จะปั้นอุ่งๆนะคะ ก็จะเป็นอุ่งๆอย่างนี้นะคะ หนูปั้นได้ประมาณส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนคริสตัลก็จะปั้นได้เป็นชินนามอนค่ะ
ชินนามอน
ก็จะเป็น
อันนี้หนูปั้นตัวพ่อเสร็จแล้วนี่ ชินนามอนเป็นแบบนี้
เดี๋ยวมารอ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าผลงานของเรามันจะเป็นอย่างไงนะคะ
ผลงานของเราจะเป็นยังไง
ส่วนถ้าสมมุติเราปั้นเสร็จแล้วแล้วก็แห้งแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้สีอะคริลิกเพื่อเพ้นท์นะคะ
ส่วนถ้าเกิดมันแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้แลกเกอร์พ่นให้มันเงาเงาสวยๆนะคะ
เรามารอดูกันเลยค่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไงตอน
เซตกัน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ผลงานอุงอุงกับ
ผลงาน องและชินนามอนนะคะ
ชินนามอนค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย